โอ้ยโอ้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่ชมรายการสถานีบ้านทุ่ง ที่รับชมอยู่ ในบ้านเรานะหรือว่าในตัวไปหรือว่าในประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศ ครับวันนี้ก็ เป็นวันดีนะ
ดีทุกวันนะ
ดีทุกวัน แต่ว่ากับดีผมว่านี่กับดีก็ถือว่า มันน่ากินกันนานๆที่นะ
หากินยาก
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 ต้องเปล่ากินห่านของน้องที่
บ้านก็ไม่ได้กินหรอก
มันไม่ตัน
ไม่ตั้น
ไม่ตั้นครับ
ก็ไหว้ปลามั่งก็ไหว้กับนั่นมั่งก็ไหว้ไหนบ้านมั่งนั่นครับ
เราไม่ได้กิน
งานไม่ได้กิน
กับวันนี้เมนูร้อยครับ
ครับ
กับรายการสถานีบ้านทุ่งกับรายการที่จะทำให้ทุกท่านมีรอยยิ้มกับพร้อมๆกับ
เหนื่อย
เหนื่อย
พอดีปีประสิทธิ์ บ่นๆอยู่ว่า
อยากกินตับเป็นวะ
เนอะ
อยากกินตับอยากกินตับ
จริง
ตับตัวนี้นะ
กินได้อื่นมาไล่ ไล่ทิ้งเลยแต่ว่ามัน
แต่แต่ตับนี่มีแล้วเปลี่ยนปวนนะ
นั่นแหละ ตับจาก
ครับ เอาใบจากมาห่อก็เขาเรียกตับจาก
อ่า
เอามาถึงปลาใส่ไก่ใส่ปลาไปปิ้งก็เรียกไม้ตับ
อ่า
ไม่ตับปิ้งไก่
ไม่ตับอ่า
กะที่อยู่ในสัตว์กะ ก็เรียกว่าตับ
ตับ
ตับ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 อ่ะ
อืม
อายันข้างห้องครับ ผมได้ยินอะไรกันว่า ไปนอนโนบอดี้
นอนเลยเรา
ดึกๆเสียงดังตับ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 มันยิงแรงกันเพ้อ
ก็กินตับบ้านเนอะ
อ่า
ครับ
ไอ้นั่นก็กินกลางคืนตับมัน
ถึงกับตับไล่ยังกัน
ครับนี่ครับ
ไล่จากน้ำ
ครับวันนี้ผมอยู่กับปีประสิทธิ์ครับแล้วกุ๊กดอนแล้วก็ผมกับปีนี้แล้วก็กุ๊กเซิร์ชแล้วก็นายบ้านชาญครับ ครับวันนี้ครับเราเสนอเมนูบ้านบ้านพื้นบ้านไทยเลครับ
ไอ้ยา
เมนูที่ชื่อว่า เมนูที่ชื่อว่า
ปัดตับวัว
ครับเครื่องปรุงเรามีอะไรบ้างครับมาชมครับ
ครับ ตับงัวครับ หนึ่งตัวเต็มเต็ม แล้วก็ไข่ครับ ไข่ทอดๆจากกอครับ พริกไทยดำครับ พริกไทยดำ เป็ดโลนอันนี้ครับเกลือครับ กับมันคาดไม่ได้เพิ่มรสชาติเค็มๆน้อยๆเกลือ หอมแดงครับ หอมแดงนี่เราติ้มป่นกันตัวเดียว ครับผม หัวเทียมครับ หัวเทียม จากการดีปีทอด ครับดีปีทอดน้อยๆเพิ่มความหอมความเผ็ด เจียวบ้านตะคิดกับน้ำผึ้งเวน ครับ ครับผม ใบกรูดครับ ใบถ้วยๆปีลาดอามาม เพิ่มที่รัน ด้วย น้ำปลาข้น ตัวซีอิ๊วดำ และการน้ำมันสำหรับผัดครับ สุดท้าย ก็ มีดาวนี้กับส้มผสมไม่กี่ทิ้งแต่ว่าร้อย
ก็เข้าหมดการปรุงนะ
ครับผม
อ่าครับไปปรุงกันเลยครับ
ลงมือเลยครับ
อ๋อนี่ตับนี่คือในบ้านต้องหั่นชิ้นพอพอคำนะ
ครับ
บางๆนะ
ครับผม
ครับระหว่างที่กุ๊กเซิร์ชกับน้ำมันชาญกำลัง ตับตับอยู่ครับ หันมาแลปลานี้ครับ
วินี้เอาตะเกียงไหมครับ
น่าขึ้นได้จริงนะ
ป่าป่านี่
ที่ตาแดงๆนั่นคือ เมาควันหรอควันมากเวลาก็ค่อย
กวน กวนกล้วยครับ แต่เดี๋ยวบัวรั่วมันแล้ว
เกลือครับแล้วก็หัวเทียมหัวหอมครับ พริกไทยครับ ใส่เกลือกับกันเครื่องกระโดดออกจากครกครับ
ครับผม แต่นี้ยังไม่กี่ดิ้ง
แต่พริกไทยนี่เราใส่ถึงอะไรนะ
ครับผมให้มันหล่นๆที่ปีทอดก็เราก็ทิมก็ยำยำตอนล้างตะกี้ตอนเดียวเราอย่าทิมไม่เนียนเลย
ถึงไอ้ยีบีสดเนี่ย มาคิดนะ อ๋อปล่อยวักนะ
นะก็ยำยำไปวัก
ครับ น้ำมันลงไปเลยครับ ครับเครื่องปรุงที่ว่าทิมไว้ครับ ป้าลงไปพัดน้ำมันไอ้หอม
ไม่ตัด
หอมมาถึงวันเลยครับ
ไอ้ยา โอ้ยเกลียง
มือตุกทิพจังชอนมันปลื้อหรอก
เราไอ้ไอ้ยา
อ่าอันนั้นเลย
นี่โบวี่ โบวี่นี่มันจะจอด
ไอ้เจนฟรีจะสมสมรายการนี้มันตุงนะ อันเดียวจะ เรื่องหอมนะครับ
หอมไปจ้ะก้ามตรงแล้ว
ตับ ตับดูเนี่ย
ใช้ตับตีนี่ อืม เดี๋ยวเจ๊ก็ได้กิน
ครับ ผัดตับสูตรบ้านๆแต่แรกครับ
ได้เม็ดอ่ะ ทำไมได้เม็ดของกันนั้นทุกหลับ
ครับเราจะผัดตับ จะไม่ให้มันสุกเกินนะ
ครับผม
จะให้เพราะว่าพอดีครับ จะไม่ถึงปั่น คือเอาเล็กๆเลยนะ
เอาเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เติมน้ำปลาก้อนที่ร้านนะกิ๊บ
มัน มันจะทำให้ตับมีความนุ่ม
ครับ
เอานี่ใส่น้ำปลาคนเลยนะ
ครับผม วันนี้
แล้วตับอีกหนึ่งเบื่อพลัดมือเลยนะ
โอ้ยมันเดี่ยมนัก
เอาหน้างั้นนะ
นักเย็นทีนักเย็นที
แล้วเมื่อเราพัดอ่าไอเนี่ยว่านเลย
กลาม
พัดหัวเหนียว
อ่า
กลามมันขึ้นหมัดหมัดเดียวก็เย็นทีเย็นนี้
เหมือนกวนเนี่ยเหมือนกวนเนี่ยกวนเลย
มันต้องตาไปบัวยิงเย็นทีนี้
ต้องพลัดบากับ
เก๋ได้นี่เก๋ได้นี่
แต่หอมจังเลยนะ
นี่นี่นี่นั่นแหละนี่ให้ผมมัดเลือดก็ได้แต่เดี๋ยวนี้ แต่ทุกเลงมันเปล่ามันเก่ง
เพราะว่า
ไม่ร้อยด้วย
ได้ได้ปีประดิษฐ์ถึงมาแล้วเนาะ
อยากกินตับอยากกินตับ
แข็งแข็งไม่ดีเนาะ
อยากกินตับ
โอ้ นี่พลัดพลัดเมื่อเรานี่
ครับผมมีจิ้มมันเนี่ย
ในปีประดิษฐ์พลัดตีลากัน
ตึงปลิกกับเสียแต่ว่า
ครับ
เดี๋ยว
วันนี้ถือว่าไม่เมนูร้อยครับมันต้องพลัดบากันครับ
ครับ หอม
อืม ได้ ติดเค็มๆน้ำมาเยอะ
มัน
อืม
อะไรทุกเลย
พอดีไหมคุณร้อนพอดีไหม
เราจะได้กับแต่ให้ต้องด้ามตีปลิกก่อน สุดท้ายก็ไม่ครุด อืม เดี๋ยวเอามาทีนี้ นี่ก็ตีกันลาดิกดไม่ติดนะ
พร้อมชิมนะ
ครับ
ไม่เตรียมตีตั้งเลย
ครับ
ได้ไหมเนี่ย
ยกเลยครับพร้อมชิม จัดไอ้ลุยๆเลยนะ
ครับ เนี่ยพอร้อนๆมันเนี่ยมันมันกินดีนี่
โอ้ย
ไอ้ชั้นนะไอ้ชั้นนั่นไอ้ชั้นนั่น
ร้อนน้ำตาใกล้
ถ้าปัดตามันอย่าปัดไอ้นานเลย
ครับ
อย่าปัดไอ้แก้งจนจนจนเกี่ยวไม่ออกเราเราปัดบ่พอมันแดงกล้วยเนี่ยพอข้างนอกทุกในถึงข้างในอย่างเป็นน้อยๆเลยประมาณ
มีเดียมมีเดียม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไอ้ยาพริกไตมาเลย แดงลิ้น โจควัน ไม่แกล้งเนี่ยมันโจควันบอกเกี่ยวถึงมันมันหลุดลึกอ่ะ
มันจะนิ่มนิ่มกว่านี้นะ
มันบอกปอกไปกลางในนะ ความไม่ทุกอะไรอย่างหวานหวานน้อยๆเลยบวกกับความเผ็ดความเค็มของเกลือ ออกมาลงตัว
ผมยังไม่เชื่อนะครับว่าร้อยแก่น้อย โอ้น่าร้อยจริงเลย ที่แร่ที่หน้ากะโลกับ
มันยืนอยู่ปากเอวเลย ลม
โดดไหม
อบอุ่นมันหนังปากเอว
นี่คุณนี่กับไม่ออก
กับมาเลยปลานี้กับ
อืม กินน้ำมันหลกแป๊บมา
จิ้มจิ้มก่อนบอกก่อน
ร้อยไหมครับ
อ
อ่าครับเด็กก็ว่าเด็กนี่จะเล่นความจริงกับ
ไม่ออกเลยไม่ออกพอมันยิกอยู่
เอายี่ก่อนเดี๋ยว
นี่ครับผมไม่กลัวเลยจนเด้งๆก็เลยวันนี้
ไอ้ยา
เมนูนี้ไม่กลัวเลยว่าเกี่ยวไม่ออกกัน
อืม
อืม อืมยา นวดก็รสกันวันนี้ เนี่ยยิ้มครับ
ร้อนเลยปะ
กลางดีร้อนๆเป็ดนิดนิดหน่อย พริก
เลยนะนำตึกเทือก
ของเก้าเก้าแล้วร้อยเองเก้าร้อย
อยากกินตับอยากกินตับ
มาเดี๋ยวไปไปดิ
ผมกินก่อนเดียว
ก็ไม่กล่าวแล้วนี่
บอกเลยกับว่าอร่อยครับผม พูดเลย
ร้อยยิงไม่หรอ
บอกกินกับอร่อยนี่ พี่จิ้มไหมเหรอ
อืมปีประทิตก็หยัดเราจำจ้ำกับ
นี่ปีไม่ได้เป็นในบ้าน ไม่ได้เป็นกำนันวันนี้ปีได้กินตับเลย
โอ้เลยตับเลยก็ตักก็ตักให้กับนั้นปีละอันนะ
กำนันเพ่เลยเนาะตับหัวทำไมไปถึงโอ้ยในบ้านก่อนโอ้ยกำนันก่อน
คือกับรสชาติ
ร้อยเนาะมันนิ่มตั้งอันนี้มันรส มันปลิกกันร้อนปลิก หอมใบกรูดหอมไกลจะ ตึงเนื้อมันตับมันนิ่มมัน อืม อร่อยมากๆครับคุณปู่
มาตั้นเลยนะ
ครับอร่อยปู่
ไอ้ยาเมนูนี้ปูชอบไหมเมนูนี้
จบเลย ปู่ ก็ไม่ตันเลยแม่ปุ้งซี่ว่าตับแกก็เลยเลยนู้น ตับไหวกูเรื่องวะ
ปูคือปูปูชอบอะนะ
ก็จบ
ป้าทำยาจังวะ
กับตันยาอร่อยปู่
เมนูปัดตับครับ จิ้มกันไปไล่ก้นเลยว่า เล่ น้ำลายไหลไปปลาง ตับแดงเลยวันนี้
โอ้เล่ที่เล่ที่หน้าแหละเพราะว่าร้อยจริงนี่กับ
อืม
นิ่มนวลแต่ว่าแน่น มันหอมสุดยอดเลยปีนี้เห็นแล้วปีนี้อดใจไม่ไหวแล้วตอนนี้
ดูน้ำลายเพื่อมาแล้วผม โอ้ยยา
สุดยอด นิ่ม แน่น
แน่นไม่แน่น
แน่น
ว่าแน่นไม่แน่น
ว่าแน่น
แน่นแป๊กๆเลยอ่ะ
แน่นเปียก
ยามันหวานเนื้อนะ หวานน้ำตับจริงๆหยัด
มันรสอ่ะ
โอ้ยยารสชาติพอดีเลย มันได้มันได้มันได้ชิมตับที่ไอ้พริกไทยดำมันขึ้นมุกเลย มันได้รสชาติครับ ถึงเฉียดบางๆฮะพอดีพอดีกับ เนื้อมันจะเด้งเลยครับ จะเด้ง แบบขุนร่องเลย
ไอ้ยาขับใจ ไอ้ยาซีซั่นนะ
ไอ้ยา
นึกถึงอะไรครับนึกถึงอะไร
หอมของตับตึงอันนี้ใบมะกรูด ตึงหอมพริกไทยอ่อนตึงไงไอ้พวกไอ้ไกลเดี๋ยวใส่ไปแล้วทีนี้ มันหลกตัวเม็ดนี่คือนี่นะครับไม่ต้องใส่ได้มากับลูกบานๆแต่เล็ก แต่ว่ามันได้ใจ ต้องจิ้มเลยกับว่าเราจัดจะอยู่ขนาดไหน
โอ้ยยา
เหลือ
ประทับใจ
ร้อยกับร้อยกับ สุดยอดเลยกับป้อม